Hello สวัสดีครับผมนะ สวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับย้อนมาสู่การรีวิวสินค้าอีกเหมือนเดิมนะวันนี้เราได้ของมาจากแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะฮะที่มีชื่อว่าแบรนด์ Transcend นะครับผมนะตัวนี้เป็นตัว SSD นั่นเองนะครับก็อยากชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้จะมารีวิว SSD กันนะฮะหน่วยเก็บความจำนะครับที่เร็วกว่าฮาร์ดดิสก์นั่นเองนะครับจากแบรนด์ Transcend นั่นเองนะครับผมนะซึ่งตัวนี้ผมนะเป็นตัว SSD นะฮะที่มีชื่อรุ่นว่า SSD นะครับ 220Q นั่นเองนะครับซึ่งขนาดความจุตัวนี้นะฮะอยู่ที่1เทราไบต์นั่นเองนะครับซึ่ง 1,000 กิกนั่นเองนะฮะซึ่งเยอะมากนะครับ แล้วตัวนี้ผมนะเป็นแบบ 2.5 นะครับผมนะ SATA นั่นเองนะเป็นการเสียบสาย SATA นั่นเองนะครับซึ่งดีไซน์ก็ประมาณนี้เลยนะฮะนี่มาแบบเรียบง่ายนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับนี่ก็จะเขียนไว้นะ Solid State Drive นะครับผมนะ SSD 220Q นะฮะ Transcend นะครับผมนะโอเค ด้านหลังนะครับก็ไม่มีอะไรมาก นะครับสำหรับ SSD ตัวนี้ก็จะมี QR code รายละเอียดต่างๆประมาณนี้นะพร้อมการรับประกันตัวนี้ครับผมนะอยู่ที่ 3 ปีนะครับนี่ตรงนี้เลยนะ Worldwide 3 ปีนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครที่ซื้อจากบริษัท ePart นะเขาก็มีรับประกันแยกไว้ให้นะสำหรับ SSD Transcend ตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองแกะดูภายในแล้วมาดูสเปคตัวนี้กันนะว่าเป็นอะไรยังไงกันมั่งนะครับสำหรับ SSD ตัวนี้นะครับโอเค unbox เลยดีกว่าผมนะไป let's go โอเคครับผมพอแกะมาแล้วก็จะได้หน้าตามาแบบนี้นะซึ่ง SSD ตัวนี้ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับนี่ก็ขนาดก็ กระทัดรัดอยู่นะครับนี่ด้านหลังก็จะเขียนไว้ว่าเป็น SSD แบบชนิดแบบ1เทราไบต์นั่นเองนะครับเป็นแบบ SATA 3 นะครับนี่ 2.5 นะครับกินไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะก็มาดูกันได้ตรงนี้นะ Make in ไต้หวันนะครับ Transcend นะครับ โอเคประมาณนี้เลยสำหรับ SSD นะฮะก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ขนาดนะฮะจะอยู่ที่100มิลลิเมตรคูณ 9.85 คูณ 6.8 มิลนะครับนี่ขนาดก็เล็กนะนะฮะเอาไว้ใส่กับ PC ได้แบบ เครื่องเล็กๆก็ใส่ได้นะครับ ชนิดตัวนี้ผมนะชนิดแฟตนะผมนะแฟตตัวนี้ก็จะเป็น QLC NAND Flash นะฮะก็เป็นชิปของ SSD ตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมนะอ่านเขียนนะฮะอยู่ที่ 550/500 นั่นเอง นะครับซึ่งมันจะมีทั้งหมด 3 แบบ 3 ขนาดนะฮะสำหรับ SSD ตัวนี้นะฮะก็จะมีชนิดแบบ500 กิก1เทราไบต์แล้วก็2เทราไบต์นั่นเองนะซึ่งสิ่งที่ผมได้มาก็จะเป็นชนิด1เทราไบต์นั่นเองซึ่งการอ่านกับการเขียนก็จะเท่ากันนะฮะก็คือ 550/500 เมกะไบต์นั่นเองนะครับหรือ 500 MB นั่นเองนะครับก็เร็วแรงพอสมควรเลยสำหรับ SSD ตัวนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวลองไปประกอบใส่เครื่องกันดีกว่านะว่าตัวนี้มันจะเร็วแรงแค่ไหนทดสอบอะไรยังไงเป็นยังไงมั่งนะครับโอเคไปทดสอบกันเลยดีกว่าผมนะไป let's go
โอเคผมก็ตัดมาที่หน้าเดสก์ท็อปของผมนะกับการทดสอบเจ้าตัว SSD นะครับเจ้าตัว Transcend นะนี่ตัวนี้นะก็คือตัวนี้มีโปรแกรมมาให้ด้วยนะครับนี่ผมก็เลยทดสอบในโปรแกรมมันเลยละกันนะซึ่งโปรแกรมมันชื่อว่าโปรแกรม SSD Scope นะครับของ Transcend เองนะก็สามารถหาโหลดฟรีได้นะครับใครที่มี SSD ของ Transcend นะครับก็สามารถโหลดมาได้นะครับซึ่งก็จะโชว์รายละเอียดของSSD มันทั้งหมดเลยนะฮะตรงนี้ก็จะมีโชว์capacity นะครับผมนะขนาดเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับใช้งานไปเท่าไหร่ นั่นเอง นะครับแล้วก็ความร้อนนะความร้อน SSD ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะซึ่ง 29 องศานี่เย็นมาก นะครับแล้วก็ lifetime นะฮะการใช้งานนะตอนนี้อยู่ที่ 99% ซึ่งตามปกติทั่วไป SSD มันก็จะประมาณนี้นะฮะซึ่ง สามารถใช้ได้นานอยู่แล้วนั่นเองนะครับนี่ โอเคประมาณนี้ละกันนะส่วนปุ่ม Smart ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตัวปุ่มของSSD ในการที่จะสแกนอะไรต่างๆนานานะฮะแบบลึกเนาะ นะโอเค PC Information ก็ประมาณนี้นะก็โชว์รายละเอียดนะครับ โอเคส่วน Tool ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบ speed กันนะครับกดไปเลยนะทดสอบ speed ว่า speed SSD ตัวนี้เป็นยังไงอะไรยังไงมั่งนะครับ ก็จะมี การแบบอ่านเขียนแบบ random นะฮะแล้วก็การอ่านเขียนแบบปกติทั่วไป นะครับนี่เราก็จะกดไปแล้วก็รอมัน สักครู่ นะครับ โอเคนะฮะพอ เสร็จแล้วนะนี่การอ่านเขียนมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็200 กว่านะฮะ255 ตามสเปคมันเขียนว่าอยู่ที่500นะถ้าสูงสุด นะครับซึ่งคอมผมก็ไม่ได้โหลดอะไรหนักมากนะครับมันก็เลยโหลดได้เท่านี้นะซึ่งก็แรงพอสมควรนะแรงกว่าฮาร์ดดิสก์ก็หลายเท่าตัวนะครับโอเคส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนสแกนดิสก์นะฮะก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ส่วนของ ลบนะฮะ USB SSD อะไรต่างๆนะฮะ แล้วก็โปรแกรมตัวนี้ครับผมนะสามารถที่จะ System Clone ได้นะ clone SSD clone OS ไป SSD ได้ นะครับนี่ที่จริงผมโคลนมา SSD แล้วนะ แต่นี้มันจะกลับไปฮาร์ดดิสก์นะฮะ ผมก็ไม่โคลนละกันนะ ซึ่งสามารถโคลนได้ในโปรแกรมนี้นั่นเองนะฮะ ส่วน SSD ตัวนี้นะครับผมนะ ใครที่อยากสั่งซื้อ สามารถไปหาสั่งซื้อได้แล้วนะครับ ที่ช่องทางออนไลน์เนาะ Lazada Shopee ของ Transcend Thailand นะครับ ซึ่งก็มีจำหน่ายอยู่นะครับ ก็ไปหาสั่งซื้อกันได้นะครับ หรือว่าใครอยากที่จะ ซื้อเลยตอนนี้ก็กดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้ นะครับ ก็มีจำหน่ายแล้วนะครับโอเคครับผมนะสำหรับ SSD ตัวนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวลองทดสอบเกมดูละกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคนะฮะเกมที่เราจะมาทดสอบกันนะฮะก็จะเป็นเกม Dead by Daylight นะฮะโอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเค พร้อมแล้วกดเลย มาดูกันว่าจะไวแค่ไหนเชียว นะครับ โหลดแล้วนะฮะ โอเค อุ้ยไวอยู่นะ นะฮะ เกมนี้ Data เยอะพอสมควร นะครับ เพราะฉะนั้นมาดูว่าจะไวแค่ไหน นะสำหรับ SSD ตัวนี้นะครับ โอเค นี่คือเรียวๆเลยนะฮะ ไม่ได้ตัดต่อเลย นะครับ ปล่อยไหลยาวเลย นะ อ่ะ มาแล้วนะฮะ เปิดช่วงแรกมันจะโหลดนานหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเปิด ช่วงหลังๆมันจะเร็วนะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้ผมปล่อยให้มันโหลดอยู่นะครับ โอเค มาแล้วขึ้นหน้าเกมไวมาก นะ ถ้าผมใช้ฮาร์ดดิสก์อยู่นะ มันยังไม่ขึ้นเลย นะ โอ้ กดปุ๊บมาปั๊บนะฮะ กดเลย นะ มาดูการเชื่อมต่อมันว่ามันจะไวแค่ไหนนะฮะ ซึ่งความช้านะฮะ ก็วันนี้เน็ตผม ไม่ค่อยดีด้วย นะ มันก็เลยอาจจะช้านิดนึงนะ ไม่เกี่ยวกับ SSD นะฮะ ซึ่ง SSD ก็โหลดปกตินะครับ โอเค เข้าหน้าโปรไฟล์แล้ว เสร็จสิ้นนะ มาดูกันว่าจะไวแค่ไหนเชียว นะฮะ โหลดแล้วฮะ ซึ่งคอมแต่ละสเปคก็ต้องดูด้วยนะฮะว่าคอมตัวเอง CPU การ์ดจอแรมแรงแค่ไหน นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โหลดเข้าไวพอสมควรนะฮะ เข้าเซอร์ มันก็ ไว ทันใจ นะครับ เข้านี้เข้านี้นะ โอเค ก็ถือว่า SSD นี้ ผ่านนะครับ ผ่านทุกประการในความเร็ว นะครับ ใครที่อยากซื้อก็ไปซื้อกันได้นะครับ อ่ะโอเค จบคลิปตรงนี้เลยละกัน ตรง Dead by ตรงนี้เลยละกันนะฮะ ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ